สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy มีสูตรขนมอร่อยๆมาฝากเพื่อนๆกันนะครับนั่นก็คือขนมมินิชูครีมไส้คัสตาร์ดวานิลาครับหรือที่ใครๆหลายๆคนเรียกว่า เอแคร์ นั่นเองนะครับจริงๆแล้ว เอแคร์ กับมินิชูครีมเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่ เอแคร์ เนี่ยเขาจะทำเป็นแท่งยาวๆนะครับแต่มินิชูครีมเนี่ยเขาก็จะทำเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะครับตัวเนื้อแป้งเนี่ยมันมีความบางแล้วก็มีความนุ่มนะครับส่วนไส้คัสตาร์ดวานิลาก็จะมีความเนียนนุ่มรสชาติหวานละมุนกำลังดีเลยนะครับเมนูนี้ทำไม่ยากนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับส่วนผสมจะแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือส่วนไส้คัสตาร์ดครีมแล้วก็ส่วนแป้งนะครับส่วนแรกเป็นส่วนของไส้นะครับเราใช้นมสด 400 มิลลิลิตรน้ำตาลทราย 130 กรัมแป้งข้าวโพด 50 กรัมเนยสดชนิดจืด 50 กรัมไข่ไก่เบอร์ 2 2 ฟองเกลือครึ่งช้อนชาแล้วก็กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชาครับต่อไปในส่วนของแป้งนะครับก็จะมีน้ำเปล่า 300 มิลลิลิตรแป้งเค้ก 160 กรัม เนยสดชนิดจืด 140 กรัม ไข่ไก่เบอร์ 2 4 ฟอง เกลือเศษ1/4 ช้อนชา น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ ผงฟู 2 ช้อนชาครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราทำในส่วนของไส้คัสตาร์ดก่อนนะครับเรานำนมสดชนิดจืดไปตั้งไฟอ่อนๆทิ้งไว้ก่อนนะครับแล้วเรามาตีไข่กับน้ำตาลให้เข้ากันก่อนนะครับเราใส่ในอ่างผสมตีจนไข่กับน้ำตาลเข้ากันนะครับ จากนั้นเราก็เติมแป้งข้าวโพดลงไปครับ แล้วเราก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ คนไปเรื่อยๆนะครับจนแป้งกับไข่น้ำตาลเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ พอเข้ากันแล้วเราใส่กลิ่นวานิลาลงไปครับ ประมาณ1ช้อนชานะครับ จากนั้นคนให้เข้ากันครับ พอนมสดเริ่มร้อนแล้วนะครับเราไม่ต้องตั้งจนเดือดนะครับดูขอบๆเริ่มมีฟองอากาศเราก็ใช้ได้นะครับเรานำมาเติมลงในอ่างผสมนะครับค่อยๆเติมทีละนิดนะครับอย่าเติมไปทีเดียวเลยนะครับมันจะทำให้ไข่เนี่ยสุกก่อนนะครับเติมไปเรื่อยๆแล้วก็ตีเร็วๆนะครับตีแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเทนมไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะครับ พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็นำ ตัวไส้เนี่ยไปกรองก่อนนะครับเพื่อได้ความเนียนนะครับ จากนั้นเรานำไปตั้งไฟอ่อนๆครับ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับ คนไปเรื่อยๆอย่าหยุดนะครับ คนจนแป้งเนี่ยมันละลายนะครับ พอตัวไข่มันโดนความร้อนนะครับ ตัวไส้มันก็จะเริ่มข้นขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ จากนั้นเรายกออกจากเตานะครับ แล้วเราก็ใส่เนยสดชนิดจืดลงไปครับ คนต่อนะครับ ให้เนยกับตัวไส้เนี่ยละลายเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ จากนั้นเรานำมาเปลี่ยนภาชนะเพื่อให้มันเย็นเร็วขึ้นครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำพลาสติกแรปมาปิดฝาด้านบนไว้นะครับ แต่วิธีการปิดฝานะครับ เราจะไม่ปิดไว้ให้มันมีช่องว่างแบบนี้นะครับ เพราะว่าไอน้ำที่มันลอยขึ้นมาเนี่ย มันจะทำให้เป็นน้ำแล้วหยดลงไปทำให้ไส้เสียง่ายนะครับ วิธีการก็คือเราจะกดลงไปให้พลาสติกแรปเนี่ยมันติดกับตัวไส้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้มีช่องว่างเลยนะครับ วิธีการแบบนี้จะทำให้เก็บไส้ไว้ได้นานนะครับ แล้วก็ไม่เสียง่ายนะครับ พอได้แบบนี้แล้วเราพักทิ้งไว้ให้อุ่นก่อนนะครับ แล้วเราก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้ครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำในส่วนของตัวแป้งนะครับ เติมน้ำเปล่า เนยสดชนิดจืด แล้วก็เกลือครับ จากนั้นเราเปิดไฟกลางนะครับ คนไปเรื่อยๆจนทุกอย่างละลายนะครับ เราตั้งต่อจนน้ำเดือดเลยนะครับ พอเดือดแล้วเราปิดไฟ จากนั้นเติมแป้งเค้กลงไปครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ เราต้องคนเร็วๆนะครับ เพื่อให้แป้งละลายนะครับ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวแป้งมันจะเป็นเม็ดนะครับ นี่นะครับ คนให้เข้ากันนะครับ คนไปเรื่อยๆ คนเร็วๆนะครับ พอแป้งเข้ากันดีแล้วนะครับ เราเปิดไฟอ่อนๆ แล้วก็คนต่อไปเรื่อยๆนะครับ ใช้เวลาคนประมาณ 30 วินาทีจนถึง 1 นาทีนะครับ จนแป้งเนี่ยเข้ากัน แล้วก็ไม่มีแป้งที่เป็นเม็ดๆแล้วแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็พักทิ้งไว้ให้อุ่นๆนะครับ พออุ่นแล้วเรานำไปใส่ในเครื่องตีนะครับ ตีด้วยสปีดกลางๆนะครับ จากนั้นเราเติมไข่ไก่ลงไปครับ ไข่ไก่นี้เราจะค่อยๆเติมทีละน้อยนะครับ เราใช้ทั้งหมด 4 ฟองนะครับ ถ้าใครไม่มีเครื่องตีนะครับ สามารถใช้มือตีได้นะครับ เราไม่ได้ต้องการตีจนมันขึ้นฟูนะครับ เราตีเพื่อให้ไข่กับแป้งเนี่ยมันเข้ากันเท่านั้นเองนะครับ ระหว่างตีนะครับ เราหยุดแล้วก็ปาดโถด้วยนะครับ เพื่อที่ให้แป้งกับไข่เนี่ยมันเข้ากันได้ดีขึ้นนะครับ เราหยอดไข่ไปเรื่อยๆจนหมดนะครับ แล้วก็ตีจนมันเหนียวประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เพื่อนๆลองเช็คความเหนียวนะครับ ลองใช้ ตัวตะกร้อตักแล้วก็ยกขึ้นมานะครับ ถ้ามันขาดจากกันแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราตักแป้งใส่ในถุงบีบนะครับ เพื่อที่เราจะบีบตัวแป้งเนี่ยให้เป็นก้อนได้ง่ายขึ้นนะครับ เราไม่ต้องใส่หัวบีบก็ได้นะครับ เราใช้วิธีการตัดเอาแบบนี้นะครับ ความเล็กใหญ่แล้วแต่ขนาดที่เพื่อนต้องการเลยนะครับ วันนี้เราจะทำเป็นมินิชูครีมนะครับ เราก็จะตัดไม่ต้องใหญ่มากนะครับ จากนั้นเราก็บีบให้เป็นก้อนแบบนี้นะครับ เพื่อนๆเว้นระยะห่างไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราเอาไปอบเนี่ยมันก็จะฟูขึ้นนะครับ ตัวถาดเพื่อนๆอาจจะทาเนยขาวหรือว่าใช้กระดาษไขรองด้วยก็ได้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันติดนะครับ ทำไปเรื่อยๆจนเต็มถาดเลยนะครับ พอเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราไม่ต้องการให้มันมียอดแหลมๆแบบนี้นะครับ เราจะใช้นิ้วจุ่มน้ำนะครับ แล้วก็มาแตะๆเบาๆเพื่อที่กดยอดลงไปนะครับ ทำแบบนี้นะครับ จากนั้นเราไปตั้งไฟนะครับที่อุณหภูมิ 190 องศานะครับ เปิดไฟบนล่าง เปิดพัดลม แล้วก็วอร์มเตาไว้ประมาณ 10 นาทีครับ พอได้ 10 นาทีแล้วนะครับ เราเอาขนมลงไปอบนะครับ แล้วเราก็ตั้งเวลาที่ประมาณ 18-20 นาทีครับ ระหว่างอบเพื่อนๆห้ามเปิดเตานะครับ ไม่งั้นตัวแป้งมันจะยุบนะครับ พออบครบ 18-20 นาทีนะครับ ก่อนที่เราจะนำขนมออก เราต้องค่อยๆแง้มฝาแบบนี้ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีนะครับ เพื่อที่ให้ไอน้ำหรือความร้อนเนี่ยมันค่อยๆระบายออกไปนะครับ วิธีนี้จะทำให้ขนมไม่ยุบนะครับ จากนั้นเรามาพักทิ้งไว้ให้เย็นนะครับ แล้วเราก็แซะขนมออกนะครับ ถ้าเราทาเนยขาวหรือว่ารองด้วยกระดาษไขนะครับ มันก็จะทำให้เราแซะออกได้ง่ายๆแบบนี้นะครับ จากนั้นเรานำไส้นะครับที่เราแช่ตู้เย็นไว้ออกมาจากตู้เย็นนะครับ แล้วเราก็ใช้ไม้พายเนี่ยคนให้ไส้เนียนก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำไส้ใส่ลงในถุงบีบนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ จะนำตัวขนมนะครับมาเจาะรูก่อนนะครับ ใช้ปลายมีดเจาะรูลงไปเล็กๆแบบนี้นะครับ เวลาเรานำไส้มาบีบใส่ก็จะบีบได้ง่ายนะครับ จากนั้นเรานำไส้ที่เราใส่ในถุงบีบนำมาตัดปลายเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็บีบไส้ลงไปในรูได้เลยครับ บีบลงไปจนเต็มรูเลยนะครับ ตัวแป้งนะครับด้านในมันจะกลวงแบบนี้นะครับ เวลาเราบีบไส้ลงไปมันก็จะเข้าไปยัดในเต็มในรูแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับเราบีบไส้ลงไป จนล้นออกมาแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับไส้ก็จะเข้าไปอยู่ในรูจนเต็มแบบนี้เลยนะครับเวลาเราทานเนี่ยไส้มันก็จะทะลักออกมาแบบนี้เลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมทานได้เลยนะครับมินิชูครีมไส้คัสตาร์ดวานิลานะครับหรือที่ใครๆหลายๆคนเรียกว่าเอแคร์นั่นเองนะครับถ้านำไปแช่ตู้เย็นนะครับความอร่อยมันก็จะไปอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวไส้ครีมของมันก็จะมีความแข็งขึ้นเหนียวขึ้นนะครับ ใครจะทานอุ่นๆร้อนๆก็จะแบบฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับ กัดไปเนี่ยตัวไส้ก็จะทะลักออกมาแบบนี้เลยนะครับตัวแป้งจะมีความบางแล้วก็นุ่มนะครับไส้เนี่ยจะมีความเนียนนุ่มแล้วก็รสชาติหวานละมุนกำลังดีเลยนะครับ ทำเป็นลูกเล็กๆพอดีคำแบบนี้ก็ทานง่ายดีนะครับเพื่อนๆลองไปทำทานทำขายดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ